กาเซมิโร่มิดฟิลด์ตัวรับจอมเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกำลังจะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หากเขาสามารถพาทีมคว้าตั๋วลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าได้สำเร็จสร้างความไม่พอใจให้กับเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ครับเจ้าของร่วมสโมสรที่กำลังมุ่งลดภาระค่าใช้จ่าย ตามรายงานจากเดลี่สตาร์เผยว่าเงื่อนไขการปรับค่าเหนื่อยนี้ถูกระบุไว้ตั้งแต่สมัยกาเซมิโร่ย้ายมาจากเรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยที่ตอนนั้นปีศาจแดงยังไม่มีส่วนร่วมในรายการถ้วยบิ๊กเอียร์ล่าสุดแมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริมครับมีลุ้นคว้าตั๋วแชมเปี้ยนลีกอย่างเต็มตัวหลังบุกไปถล่มแอตเลติกบิลเบาสามประตูต่อศูนย์ในศึกยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกซึ่งหากทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้จริงแข้งวัย สามสิบสาม ปีรายนี้จะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์รวมแล้วรับสูงสุด ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับเทียบเท่ากับช่วงที่คริสเตียโนโรนัลโดเคยได้รับเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามครับท่ามกลางนโยบายการลดค่าใช้จ่ายของสโมสรในยุคของเซอร์จิมอนาคตของกาเซมิโร่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดยังไม่แน่นอนแม้ฟอร์มการเล่นล่าสุดโดยเฉพาะเกมกับบิลเบาจะทำให้เขากลับมาอยู่ในสายตาของอโมริมอีกครั้งขณะเดียวกันครับตัวกาเซมิโร่เองก็ยืนยันว่าเขามีความสุขกับชีวิตที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งในสนามและนอกสนามโดยเจ้าตัวต้องการค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกต่อไปและยังไม่มีแผนจะย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้